โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมนั่นเองนะ JedeTV แล้วก็ 4S Gamer นะครับผมก็
เย่
วันนี้มาเราจะทำอะไรฮะ
มาดูบ้าน Ultra Dirt House ครับผม บ้านดินนะผม อ๋อ
อ๋อ
มา เปิดกล่องก่อนเลย
โอเค สวยอะไรในกล่องนั้นมันมีอะไรมา
อาหารแบ่งคนละครึ่งกัน มา
อ๋อ ก็อยู่รอดนะอ๋อ
ปึ๊บ เขาบอกว่าให้มาดูหมู่บ้านดินเวอร์ชัน
Racing One
4.2 นะครับผม นี่อะไร
โอ้ น่าจะมีหลายบ้านเนี่ย
คือ
นี่คืออะไรมา
คนสร้าง
คนสร้างนี่หน้าเหมือนนี้เหรอวะ
<laughs>
โอเค
โอเค
มีบ้านเล็กๆธรรมดาใช่ไหม
บ้านกากๆอันนึงเออ
เอ๊ะแต่ก็ งอใช้ได้นะเว้ย
ใครบอก
นี่เราน่าจะเอาแบบไปเล่นเอาชีวิตรอดนะ
มันยังมีอีก
ใช่ป่ะ
ไหนวะ บ้านตรงไหนแล้วนะ ใช่ ไหนวะ ทางไหนแล้ว
แล้วยังไงนี่
โอเค เอ็งคิดว่ามันเล็กไหม
ไม่รู้ แบบถ้าเราเอาแบบ
เอ้า
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรมามึงทำอะไรนี่
เป็นไง บ้านมันจะขยายครับผม
เอ้า อ๋อมันขยายบ้านได้ใช่ป่ะ
อือฮึ
อ๋อผมนึกว่าเป็นแบบมาชมบ้านธรรมดาแบบ
The button to go the real house
มาแบบ งอ แล้วมันมีไหมเนี่ย
นี่
เอ้า
อันนี้เป็นเหมือนกับห้องใต้ดินนะผม ลองมาดูกัน เอ้า
นี่อ๋อนี่คือกลับนะโอเคลองห้องใต้ดินนะมีอะไรเปล่า
รู้แล้ว อันนี้มีอะไรมั่ง ก็แค่เป็นบล็อกเปล่า
มีอะไรเปล่าไหม มีอะไรใช่ไหม
ๆอ่ะ
อ๋อกดไม่ได้ครับผมนี่คืออะไร
ไปไม่ได้ มา เรากลับไปดูชั้นบนก่อนดีไหม
โอ้โหกูตกภาษาอังกฤษแม่ง ไม่มีไม้มี password ด้วย
เฮ้ย ไหน password
เนี่ย
password เหรอ ให้เอา item dropper
ไม่มี password ด้วยนะ อ๋อมึงจำ password นี้ไหมแล้วก็มัน
นี่ต้องใส่ ใน dropper นี้
to back ใช่เหรอ
ไปเราต้องขึ้นก่อนปะมันอาจจะมีแบบให้หาของแล้วก็ ลงชั้นใต้ดินอะไรประมาณเนี้ย
พี่จะเข้านะ โอเค
นี่ไง เขาบอกให้ขึ้นมาด้านบน
อ่ะ โอ้โหกูตกภาษาอังกฤษแม่งโคตรยากเลยนี่ อ๋อ
แล้วมันจะอยู่ไหนอะ
อืม
เอ็งได้ขึ้นมาด้านบนไหมเมื่อกี้
อ่ะ
ได้ขึ้นมาด้านบนไหม
เป็นแล้ว
มันมีอะไรมั่ง
ไม่มีอ่ะ
ฮะ
ก็เนี่ยแหละ
อ๋อ มันบอกให้หาปุ่มอ่ะ เดี๋ยวกลับมาก่อน
อ๋อ
อยากรู้ว่ามันให้ ใส่
TP back เอา
นี่อ๋อหนังสือโอ้โห โอ้ my god
โอ้โหนี่คือบ้านที่เล็กเมื่อกี้ใช่ป่ะ
ใช่ นี่เป็นหนัง
อ๋อ อ๋อ
งอ
โอ้โหไปได้ไกลเลยเหรอ
มาดูนี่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 
What the fuck
อันนี้คือปิดประตู
นี่คือ
นี่ปิดประตู ประมาณว่าปิดประตูอ่ะเข้าใจไหม
อ๋อประตูแบบไม่ให้คนอ๋อโอเคโอเค
เรามาดูนี่ต่อ
อันนี้อะไร อ๋อเฮ้ยได้ยินเสียงทางนี้อ่ะ
อะไรวะ
เหมือนรถไฟเดินอ่ะ
น้ำหรือเปล่าเนี่ยน้ำเนี่ย
ใช่เหรอ ไม่คือแบบมันกดปั๊บแล้วก็มันได้ยินเสียงรถไฟเดินแหละ
อ๋อได้ยินทางนี้ไหมวะ
มานี่คืออะไรอันนี้มันโอ้โหมันมีปุ่มเยอะแยะเลยอะ
อือฮึ เดี๋ยวมาดูนี่ครับผม
เนี่ย เฮ้ยทางนี้ไหม
อันนี้รู้ละอันนี้คือเหมือนห้องครัวนี่มาดูมาดู เป็นห้องที่ย่างบาร์บีคิวอ่ะ นี่เป็นกระทะ
อ๋อนี่คือสเต็กอ๋อ มาทางนี้มันมีกดปุ่มเมื่อกี้แล้วก็มัน
เดี๋ยวอ่านก่อน อ่ะปุ่มมีปุ่มอยู่
โอ้ย shit
อ๋อคือเปิดประตูห้องนี้
มา
เหมือนประตูห้องลับอ่ะ
โอ้โหแม่งโคตรดีอะไม้ดู โง่ไม้
เดี๋ยวนึง
มาเนี่ย เงื้อ
งองอ
เงื้อ
ตอนแรก
โอ้มีลาพิสด้วยสามารถแบบ
โอ้โห
งอเอาลาพิสมาชาร์จดาบงอ
ดูนี่ก่อนเนาะ
โคตรเท่เลยอ๋อ
เฮ้ย
อะไรนี่
เลเวลโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ๋อคือวิว
โอ้โห
โอ้ไม่ยิง คุณอยู่ทางนี้ให้
พอ
งองงงงก็ได้เยอะเลยนี่ แต่เราไม่มีดาบที่จะอินชาร์ไม่มีดาบ
แล้วนี่คืออะไรด้านหลัง เฮ้ยมีชั้นต่อไป
ไม่มีปุ่มมีปุ่ม ได้ปะ
เอาใหม่เอากดใหม่ อ๋อเดี๋ยวกดเนี่ย
ทางนี้เหรอ ก็มันเปิดแล้วก็
อ๋อห้องล็อกเอาไว้ล็อก
ปั๊บ อ๋อ
เป็นเหมือนห้องลับแล้วนี่เราได้นี้มา
นั่นน่ะมันมีกล่องอ๋อมีกล่องไม่มีอะไรเลย
ใช่ไง เราได้นี้มาไงมันบอกอะไรนะ
หมดแล้ว ห้องอะไรวะ
ให้ drop item เหรอ drop item table
โอ้ทางนี้มันมีทางลงไว้น่าจะมีอะไรอ๋อ
อ๋อให้ drop item อ่ะใส่เข้าไปในนี้แล้วมันจะเปิดประตู โอ
โอ้โห
้
ถ้ากูเก่งภาษาอังกฤษนะแม่งอือหือ
อ๋อเหมือนกับห้องเก็บของลับอ่ะ เข้าใจไหม
โหบ้านแค่หลังเล็กๆเนี่ยฮะคือแม่งมาโอ้โห
มาเราไปดูนี้ต่อไปครับผมยังไม่ดูเลยฟาร์ม งอ
นี่คืออะไรนี่
นี่คือฟาร์มอันนี้คือการเก็บเกี่ยวผลิตดูนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเก็บแล้วก็มันจะอยู่ในนี้
โอ้โห
มาดูดิ
โอ้โหสามารถเอาไปทำเอาชีวิตรอดได้เลยนั่นเนี่ย
เก็บแต่ว่าในนี้ไม่ใช่ที่เก็บนะจริงๆมันต้องเข้าไปในนี่
อ๋อ
นี่เข้าแล้วดูอันกล่องล่างดิ กล่องล่าง
แล้วมันเข้ายังไงวะ
ก็คือเป็นวงจร
แล้วมันดูดยังไงนี่
ด้านล่าง
อ๋อ
บ้านนี้มีความลับเข้าใจไหมบ้านนี้มีความลับ
คือมันดูดเลยใช่ป่ะ อ๋อโคตรเท่เลยอ่ะใครคิดวะเนี่ย
อ๋อไอ้ยะ
น่าจะเป็นโดนัลด์เอ้ยไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยลงมาด้านล่างเลยโอ้ยห้องเก็บ
อืม
โอ้โหห้องเก็บของ
โอ้ด้านล่างด้านล่างก็มีว่ะ
เฮ้ยยังมีชั้นต่อไปนะจริงๆเรามาดูชั้นนี้ก่อนว่าผมเป็นห้องเก็บของธรรมดาธรรมดาครับผม
นี่มันแค่บ้านเล็กๆนั่นน่ะเดี๋ยวนะ
มาต่อไปเป็นชั้นล่าง
โอเคโอเคได้ เอาข้างล่างนะฮะ โอ้โหนี่แม่งแบบ
อ๋อนี่คือห้องนอน ห้องนอนแล้วก็นี่คือห้องอะไรอาบน้ำเหรอ
ไหนอะ
automatic sensor อ๋อประตูแบบ นี่ต้องเซนเซอร์
โหเหมือนเซเว่นเนี่ยมากูจะไปซื้อของเซเว่นเนี่ยงบโง่เบิดเลย
ไม่คือประตู auto ไงแบบเออใช่ไง
เหมือนเซเว่นน่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
พอเราจะเข้า งอ
sensor door
ประเทศ
ประตู
นี่มันคือประชุมกันใช่ไหมเนี่ย
แลกของแลกของแลกของ
อ๋อ emerald สามารถแลกได้ใช่ป่ะ
ใช่
เฮ้ย มันน่าจะไปต่อได้นั่นน่ะ
เฮ้ย
What
ให้เอาบล็อกเหรอเนี่ยเขาบอกอะไรวะเนี่ย
เอาอะไรนี่
นี่ไปต่อได้เนี่ย แต่คือไปเอาที่ไหนบล็อกอะไร
เอ้ยไม่ต้องแลกทางนี้หรือเปล่าไหม
เฮ้ยโอ้โหทำไมในนี้มีเรามีอะไรเต็มเลยในนี้
ไม่คือมันต้อง
เออใช่ต้องเอาแลกแน่นอน
ใช่ป่ะ เป็นเนี่ย NPC อ่ะ
บ้านนี้มีความลับ
อันเนี้ย เอาลูกธนูด้วย เอา ปลา เอาของอะไรนี่
แล้วขอเนี่ย
เอาบล็อกออกมา
ใช่เขาบอกว่าเนี่ยเอาบล็อก มาตั้งใช่ไหมเดี๋ยวผมขอลองเลยนะ
อ๋อ
โอเค บล็อกใช่ไหม
บล็อก
บล็อกอะไรก็ได้เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องทิ้งหรือเปล่า
The block คือหรือว่าเขาให้เราใช้ไอ้นี่
ไม่เหี้ยชิบหาย
river
นะ
ไม่เกี่ยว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  อืม หรือว่าเอ้ยเอ้ยกดเออ
อันนี้มันปุ่มอะไรอ่ะ
นั่นไง
เอ้า
เอา ชิบหายแล้วกูโดนเอ้ย อะไรวะด้านล่างอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
อะไรนี่ เอ้า เอาโอ้โห แม่งมีปุ่มตั้งนานกูไม่กดมาชิบหาย
อืมเออนั่นเอ้ยเราลืมนะจริงๆเนาะ
เออแม่งลืมได้ไงวะ อ๋อนี่ปุ่มลาวนี่ปุ่มอะไรนี่
เดี๋ยวค่อยดูนะค่อยดูค่อยดู
ไม่มีปุ่มเว้ย
เฮ้ยยังมีปุ่มไปชั้นล่างเขาบอกเนี่ย
มาเนี่ยมีปุ่มอะไรนี่
ใช่เดี๋ยวอย่ากดก่อนอาจจะพาวาร์ปก็ได้ นี่โอ้โหปิดไฟเปิดไฟ
โอ้ยกูกดแล้วยังไงเมื่อกี้ไม่เกิดขึ้นอะไรเลย
ใจเย็นใจเย็นอย่ากดก่อน
นี่มันคืออะไร
โอ้ยไอ้นี่ กระโดดอะเคยเห็นไหม
สามารถเดินได้เหรอ
เฮ้ยมีห้องอะไรนะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวอ๋อกดดิ
เดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกดให้ กดเลยนะเฮ้ย
อ๋อ
เอามา
อ๋อ กูไปไม่ได้เลย
เอาไม่ทันแล้วเอาใหม่เอาใหม่ต้องเอาใหม่ครับ มันเด้งหมดแล้วเด้งหมดแล้วใช่ไหมเตรียมตัวนะเอ็งเข้าไปก่อนก็ได้เอา
อ่ะ
3 2 1ฟุบ
โอ้ได้ละ
โอเค
โอ้โหมีห้อง อ๋อมันแบบเป็นห้องเก็บของเว้ยไม้
เฮ้ยชิบหายทำไมไม่เปิดประตูให้กู
โอ้โห diamond โคตรเยอะ เอาเผื่อกันแล้วกัน
โอ้ยเด็กนี่มันจะเอาว่ะ
อืม มาแบบเผื่อแบบเราไปข้างหน้าแบบมีอะไรอ่ะ มันมี diamond ไว้ตรงเนี้ยในเนี้ยในกล่องเนี้ย กล่องล่างอ่ะมันมี diamond
โอเคเก็บไว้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  เผื่อไว้ใช้ในอนาคต
โอเคเดี๋ยวเราเก็บ
โอเคมาลงมาลงมา
ปัง ปังโอเค
แต่นี่คือห้องอะไร ทำน้ำร้อนนะเนี่ยทำน้ำเย็นน้ำร้อน
ฮะ
อาจจะทำน้ำร้อนน้ำเย็นก็ได้
ใช่เหรอ นี่ปุ่มอะไรนี่
อ๋อนี่คือห้องน้ำ นี่ไงน้ำร้อนดูดิ
เหี้ย <laughs> ไม่เคยคิดเลยว่า
เย่
Minecraft มันจะมาถึงขนาดนี้อ่ะ
อันนี้คืออาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำโอ้โอ้โอ้
เพื่อ น้อยกูเล่นสงกรานต์ไว้ไหมง้อ
<laughs> มาปุ่มสุดท้าย
ยังเป็นโคตรเท่อะโอ้โหบ้านแค่
ปุ่มสุดท้าย
เล็กๆเนี่ยไม่มีอะไรเว้ยเนี่ย
เฮ้ย มีนี่เอากด
เอ้า
ไม่เป็นน้ำในน้ำว่าแล้ว
เอ้าใช่เหรอ
เออเป็นน้ำ นี่
โอ้โหบ้านเฮียอะไรกันนิดเดียว
ดูที่ รีเทิร์นกลับด้วยน้ำโอ้โหกลับด้วยน้ำเลยนะ
ไม่โอ้โหมีข้างล่างอีกโอ้โหนี่คือ
เฮ้ยอันนี้ start machine ดูดิ
ไม้อะไรนะทางไหน
เขาบอกว่า start machine คืออะไรวะ
อะไรนี่
ได้ยินเสียงอะไรไหม
โอ้ยมีดาบด้วยเว้ย มีดาบสองเลยอ่ะ
เฮ้ยอ๋อการปั๊ม
อ๋อคือแบบเอาเวลใช่ป่ะปั๊มเวล
ใช่ไม่ปั๊มทองปั๊มอะไรพวกเนี้ย
โอ้แล้วก็มันจะ drop ใส่ในนี้ใช่ป่ะ
โอ้โหแม่งดีว่ะ
โอ้มันมีที่เกิดอ่ะไม้
ใช่ใช่ใช่
โอ้แล้วก็มัน drop แล้วก็มาในของนี้โอ้โหโคตรเท่
อันนี้ shulker box ใช่ไหม
อันนี้อะไร
shulker box shulker box เก็บของอ่ะ นี่
อ๋อมันจะมีเวอร์ชันล่าสุดใช่ป่ะ
เปลี่ยนได้เรื่อยๆคือ เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเลยนี่ เดี๋ยวมาดูห้องนี้กันมาดูห้องนี้กัน
เชี่ย โอเคนี่อะไรนี่
ห้องเราวันนี้เหรออ่านมีป้ายไหม
เนี่ยนะทางเนี้ย
ไม่
เดี๋ยวในกล่องนี่มีอะไร
painter บอท
โอ้โหมีบล็อกโคตรเยอะเลยมาบล็อกแกะอะขนแกะ
โอ้โห
ไม่มันมีปุ่มอีกอันเนี่ย
มันคืออะไรเนี่ย วาดรูป
ไม่ใช่เนี่ยมันมีปุ่มอีกอันนึง
นี่ไงจะเริ่มวาดรูปไง ไหนไม่วาดรูปเหรอ
เอา
เราต้องทำยังไงเอ่ย
ทางนี้หรือเปล่า ปิดไฟ
นี่มันหมายถึงว่าวาดรูปอะ ตะวัน
เนี่ยปกติ
วาย แล้วมันวาดรูปยังไงวะ
นี่ไงหรือว่าเอาบล็อกนี้
อ๋อนี่คือวาดรูปใหม่เออทำใหม่อะวาดรูปใหม่อะ เฮ้ยใช่หรือเปล่า
หรือว่าเอาอะไรวะ <laughs> ไม่ได้ เก็บ เลย
Picture here
ผมว่าใส่ไปเลย
จะได้
มันยังไงอะไม้
ใช่ไหม
ไม่มีอะไรหรอ
มันต้องเกี่ยวอะไรกับวงจรนะครับผม
ไม่มีอะไรหรอก
โอ้โหไม่มีอะไรแปลว่าพวกเราทำไม่เป็นมากกว่ามั้ง
อืม
โอเคไป
ถ้าแบบ มาแปลภาษานี้ได้เลย
เฮ้ยมีอีกโอ้โหมึงกี่ชั้นวะเนี่ยชิบหาย โอ้ฟาร์มไผ่ครับผม สบาย
กดปั๊บ
นี่
โอ้มาตัดอ้อย
แล้วก็มันเข้าในนี้
งอ
อันนี้ฟาร์มไก่แน่นอนมาดูมาดูมาดู ฟาร์มโอ้โหฟาร์มหลายอย่าง
งอฟาร์มวัวผมเก็บปั๊บ
ปั๊บเลยครับผมปั๊บปั๊บโอ้โหอาหารรวยรวยวันนี้แล้วก็เข้ามาในนี้
โอ้โหได้เวลอีกฮะ
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
อ๋อ
อ่ะ
เหมือนไอ้พิกซอมบี้เมื่อกี้
แล้วนี่คือใส่ชุดเพชรแน่นอนเลยห้องแต่งตัวเหรอ
ลงล่าง ลงล่าง
โอ้โหโคตรลึกอ่ะ
อะไรนี่
อ่ะกดแล้วนะ
โอ้โห
โอ้ย
ไม้ทางนี้อะไรนี่
อ๋อนิ้วด้านเดี๋ยวอ๋อเนี่ยจะเปลี่ยนอ๋ออ๋อ เข้าใจละนี่ไง
โอ้โหมันสามารถโอ้โหมาไม่เอาของเพชรของเพชรของเพชร เพชรเลย
งึบ
โอ้ เฮ้ยมันโอ้โหขโมยฮะไอ้สตีฟขโมยขโมย
ไปแล้วบ๊ายบาย
เอาแล้ววัวไม้
อ่ะ
เอาชุดเอา
จุดทองเลย
โอเค แล้วก็ เนี่ย อ๋อ
เด็กนี่มันผสมว่ะ
<laughs> แล้วไม่เอาดีกว่า
เฮ้ยด้านล่างมี
เราจะเอาเนี่ยอ๋อ
เอ้ยโอ้โหยังมีอีกชั้นนึงนี่ว่ะชั้นสุดท้ายแล้วนะโอ้โหยังมีอีก
ปั๊บเด้งดึง ไอ้เหี้ยแม่งบ้านแค่เล็กนิดเดียวแม่งโอ้โห
อ๋อนี่16 อัน
มึงมีหลายชั้นเนี่ยเอาอะไรนี่
เครื่องอันนั้นอะเอา เอนเดอร์โพ
อืม นี่มันคืออะไรไหม
อันนี้เครื่องอาบสปาใช่ไหม
ได้ยินเสียงอะไรวะ
อ๋อเหมือนถ่ายรูปเลยอะ
ถ่ายบัตรประชาชนเนาะ
ผม
<laughs> ผมเกย์คิง ถ่ายบัตรประชาชนด้วยแหละไม่ใช่นี่หว่า
ไมโครโฟน
ไม่รู้ว่าไม่รู้
อันนี้คือ
นี่มันคืออะไรนี่
ฟาร์มพวกนี้ อ๋อโอ้โหฟาร์ม
อ๋อสามารถเก็บเกี่ยวได้เลยเนาะ
โอเค มาดูชั้นล่างกันต่อไป
อ๋อมันเก็บอัตโนมัติเลยอะ
จึ๊บ
อ๋อโคตรเท่ไอ้เหี้ย
น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวด่วน
หรือเปล่า
อันนี้จะไปห้องรูมอะไรนะห้องนี้คือเฮ้ยห้องนี้รู้เลย
ห้องอะไรห้อง
ต้องห้องไปแดนแน่นอน
ฮะ
ใช่หรอ โอเคทำยังไงให้มันตรงกัน
อะไรนี่
เนี่ยชนะ
อ๋อ
เนี่ยหมุนเหมือนกับเครื่องหมุนน่ะเคยเห็นไหม
เอาโหได้ เหมือนแบบเล่น
อ๋อเกมหมุนอ่ะแล้วมันตรงอ่ะสุ่มอ่ะมันจะสุ่มอ่ะ
อ๋อ
แล้วมันโคตรจะสุ่มเลยมั้ง
โอ้โหแม่งแบบมีห้องเล่นเกมด้วยนะ
โอเคออกมา
ใช่ประมาณมีห้องเล่นเกมด้วยอะ
ใช่ห้องเล่นเกม โหห้องแร่
อะไรนี่ เราสามารถเก็บอะไรอ๋อ
กับดักนี่ว่ะ
มาดักอะไรอ่ะ
กล่องกับดักอ่ะนะมันจะมีอะไรแดงๆอยู่ เอาไม่ใช่เหรอเราเล่น โอเคเรามาดูห้องนี้กันครับผม เอายังมีอีก
อ๋อมันยังมีลงล่างเลย ไอ้เจ้า
อ้าว
ว้าไปเอาชิบหายแล้ว
return
เอ้ยมาหาปุ่มเว้ยมาหาปุ่ม
โอเคครับผมเราหาปุ่มกันนะผมเฮ้ยมีนกด้วยนะ
งอมาหาปุ่ม <laughs> ไม่ใช่อะไรอะ
มีพวกนกอะไรด้วย นี่เจอละ
อะไรนี่
สตาร์ท
ไม่มีกล่อง ไม่มีอะไรเลย อ๋อมันเก็บเกี่ยวดอกไม้แล้วมันก็ลงในกล่องนี้เอ้า
คืออะไร เฮ้ยโทษทีไม่โทษที อ๋อเข้าใจละ มากลับด้วยกันดีกว่า
มันเก็บเกี่ยวดอกไม้ โอเค
ฟาร์มดอกไม้อะไรประมาณนี้ไหม
อืมน่าจะใช่แหละ
มาห้องสุดท้ายละ
อืม
จึ๊บ
ฮะ
เอา อย่าบอกว่านี่ไม่ใช่ห้องสุดท้ายนะ
เฮ้ยไม้แล้วไอ้ที่ไปวาร์ป Nether ไม้
ไม่ใช่ห้องสุดท้าย ไม่ใช่ห้องสุดท้าย
ข้างล่างมี what the fuck
โรงหนัง โรงหนัง
ลงหนังเหรอ
ป๊อปคอร์น
อืม
ได้ไหม
เฮ้ยลงหนังจริงด้วยวะ
สนใจกินป๊อปคอร์นไหมหนุ่ม
โอ้
มาเลยค่ะ
งอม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 
นี่ค่ะ เอา
จะดูโรงหนังงอมงอมงอม อืม
มาจบจบจบ
ทำไมแม่งหนังแบบหนังไม่เดินน่าจะเป็นซีดีติดอะไรสักอย่างนะ
ซีดีบูดซีดีเน่าซีดีกา
ซีดีบูด what the fuck โอเคไม้ป๊อปคอร์นเนี่ยกูจะเดินไปกินไปนะ ถือป๊อปคอร์นนะอะไรนี่
โอ้ย คืออะไรเนี่ย
หัวหรือเปล่า
หัวน่าจะเป็นหัวมั้ง
อืมหัวนั่นแหละโอ้โห
เออนี่ไงโปเกมอน ออกมาเลยไอเด็กชื่อเจษ
เป็นหัวอะไร ฮะ
บอกเลยคลิปนี้ได้ดูกันยาวๆครับผม
เอ้ยมีหัวด้วยว่ะ โอ้โหแค่บ้านแบบหลังเดียวอะไม้ดูดิ
แค่หลังเล็กๆนะจ๊ะ นี่ฟุตบอลนะผม
อ๋อมีโอ้ยมีอะไรวะเนี่ย
วิแพนด้า
มา มาฮอทดอกเว้ย ดูหัวกูดิหน้าฮอทดอกอ่ะ
มา
โอ้โหไม่งโคตร ก็จะเยอะทางไหนตอนนี้
หรือ game mode ให้เอา ทุบแม่ง
อะไรนี่
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน มันปรับเองปรับเป็นอะไรไหม
เอ้า เอาเกมหมดหนึ่ง
เหมือนกัน
อ๋อปรับเองเหรอ อ๋อ
นี่คือ
โอ้โหไม้ล่างก็มีอีกเว้ย
ห้อง test
เดี๋ยว
ห้อง test บวกใช่ไหมเนี่ย ห้องบวกใช่ไหมเนี่ย
มา
เด็กนี่มันจะเฮ้ย เปิดของนี่ เฮ้ย
ฮะ
มีคอมพิวเตอร์
เล่นคอม
เนี่ยมีหมดอะเนี่ย เปิดเพลง Hunger Bar เอา
โอ้เฮ้ยมันมีอะไรขึ้นนี่ไหม
จอฟ้า จอฟ้า
โอ้ชิบหายคอมเสียมันกูไปแล้วเนี่ย
คอมดับ ปิดคอมแล้วแม่งไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยทางนี้มีปุ่มไว้ไม้ทางนี้
นี่คืออะไร
โอ้โหแม่งใส่หัวโปเกมอน
โปเกมอนโปเกมอน
<laughs> กูใส่หัวฮอทดอก
เฮ้ย เอา
อ๋อ
เป็น game mode อยู่
อะ เอาไม่เปลี่ยนแล้ว
เฮ้ย
อ๋อเหี้ย ไปแล้วเนี่ย
มันมีไข่อยู่ไงมาเราลงไปดูกันดีกว่าครับผม
ไปเราไปลงล่างนะ สุดยังนั้นอ่ะ เฮ้ยมีปุ่มเว้ยฝั่งนี้มีปุ่มเว้ย เขียนอะไรวะเนี่ย
ปุ๊บ
land on
อ้าว เอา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  เอาให้หยุดให้หยุด
ลิฟต์หรือเปล่าฮะ
อะไรวะมันบอกให้ไม่รู้เหมือนกันงงนะเนี่ย คือยิ่งไปยิ่งงงนะใช่ไหม
โอ้ กูตกภาษาไทยเอ้ยกูตกภาษาอังกฤษอะ
เฮียยูคัน เอาตูม ห้องว่างเปล่าเหรอห้องว่างเปล่าเหรอ
อะไรงง ไม่มีอะไรอ่ะ
ห้องที่แบบไม่มีหาเหวอะไรเลย เออแล้วก็ตั้งดู
เอออ๋อ
ฮะ
อ่า
อ๋อนี่
ปุ่ม
มันทำอะไรอ๋อนู่นนู่นเปิดแล้วเปิดแล้วเป็นห้องอะไรเอ่ย
ทางนี้ เอ้ยเปิดทางนี้ไหม
เป็นห้องมิสเตอร์เอกเลย ห้องแบบปริศนาแล้ว
ไม่มีอะไรนะ
มากดกัน
เอาอะไรนี่
ฮะ
เดี๋ยวกูไปดู ตรงนี้
เออ
เอ้า
อ๋อติดติด
เอามึง ห้องกับดักวะ
เออเอ็งลองเปิดดิ
ฮะ
เปิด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 เนี่ย
อะไรนะ
ฮึบ เปิดแล้วก็ลองมองขึ้นไป
แล้วก็
อ่ะ
หึ
เดี๋ยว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 เขาจะ อ่ะเอามาเอามาอ่ะ
กับดัก
ออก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  เอ้า
เอา
ก็คิดว่าให้มันขึ้นมาติดแบบบนนี้
แล้วก็ เอา
โอ้ไม่ใช่อ่ะ
ไม่
โอเคผมเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ map แบบดินที่แบบเป็นบ้านดินที่แบบโคตรมหาใหญ่ครับผมใครชอบอย่าลืมกด
แค่บ้านเล็กๆเลย
ไลค์กด subscribe นะจ๊ะ เป็นบ้านเล็กๆที่แบบ มีทุกอย่างพร้อมเนี่ย
มีทุกอย่างพร้อมเลยอยากได้อะไรอ่ะเดี๋ยวกูให้ฮอทดอกปะล่ะเอาฮอทดอกไป
มีทั้งเกม เอาไว้กินนะเนี่ย
เงอ
อ่ะ
ฮอทดอกใช่ปะ
หาแบบ
นี่คือป๊อปคอร์นนะเออ
กินกินกิน
สุดยอดเลยนะโอเค
โอเค